ยามเช้ากับตอไม้ที่ตายแล้วนะคะ ต้นตีนเป็ดค่ะ ที่เป็นตอไม้สองตออยู่ตรงนี้นะคะ ต้นตีนเป็ดนี่มีกลิ่นดอกที่เป็นไซยาไนด์ด้วยนะคะ ท่านใดที่แพ้กลิ่นของไซยาไนด์หรือกลิ่นดอกของต้นตีนเป็ดเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าในทั้งใบทั้ง เรียกว่ายางนะคะ หรือกลิ่นนะคะ ถ้าท่านใดแพ้กลิ่น บางคนก็ เป็นถุงลมในลมหายในช่อง ปอดมีปัญหา บางคนก็เข้ากันได้กับ กลิ่นของตีนเป็ดนะคะ แต่ว่าท่านใดที่เป็นโรคหัวใจเนาะ เป็นอันตรายมากๆเลยล่ะ ถ้ามีตีนเป็ดอยู่ในบ้านนะคะ แต่สำหรับเราไม่มีปัญหาอะไรกับตีนเป็ดนะ แต่เราเห็นว่ามันเป็นต้นใหญ่ บังเอิญแล้วมันอยู่ตรงหน้าบ้านเรา มันยกพื้นขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ พื้นตรงนี้เป็นรอยแตกรอยแยกเลยนะคะ แล้วรอบๆต้นของเขา พอเขาโตขึ้นมา เขาทำให้ตรงนี้แตกขึ้น เพราะว่าภูพรเป็นรากของเขานะคะ รากของเขาจะเป็นภูพรขึ้นมาเนาะ แล้วตรงนี้มันเป็นที่ถมประมาณ1 เมตรกว่าๆนะคะ ต้นของเขาจะอยู่ด้านล่างใต้ดินนี้ประมาณเมตรกว่าๆด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าบ้านของเรามันจะเป็นที่ลาดชันนะคะ ไปทางด้านนู้นก็จะมองเห็นความลาดชันอยู่นู่นเลยค่ะ อยู่ตรงมุมบันไดตรงใกล้ๆเหล็กราวนู่นเลยนะคะ ก็เลยอยากมาเล่าเรื่องต้นตีนเป็ดในเช้านี้เนาะ วันนี้เป็นตรงกับวันที่ 23 ปิยมหาราชนะคะ แล้วก็เป็นวันที่จำง่ายก็คือว่า วันที่แม่ของเรา เสียชีวิตเนาะ แม่เสียชีวิตแล้วเผาวันนี้นะคะ เป็นจำเป็นที่ทำไมถึงต้องเผาวันหยุดเนาะ เพราะว่าเมื่อปี 2528 แม่เสียชีวิตจาก การจมน้ำตายนะคะ จมน้ำ ไปตัดหญ้าอยู่ที่บ้านแล้วน้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นท่วมแล้วเวลา แม่ลมขึ้นหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูงแม่ก็จะสวอยไปเลยนะคะ แล้วก็ หน้าก้มลงไปในน้ำก็สูดลมหายใจไปหรือไม่รอดนะคะ ใครๆก็ตามหาไม่เจอหนึ่งวันถึงเจอเนาะ คิดถึงแม่นะคะ แล้วก็ ระลึกถึง วันสำคัญของสมเด็จ รัชกาลที่5 เสด็จพ่อร5ของเรานะคะ เป็นคุณธรรมความดีทำให้ประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัยไม่เป็นเมืองขึ้นของใครก็ ตั้งแต่รัชกาลที่5นะคะ แล้วก็มีนามสกุลใช้ก็เพราะว่ารัชกาลที่5อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ริเริ่มการ ใช้ชีวิตในลักษณะของชาวยุโรปมาเนาะ เพราะว่าท่าน ถูก ล่าอาณานิคมในยุคสมัยรัชกาลของท่านนะคะ แล้วก็เสียดินแดนที่เคยเป็นของไทยหรือว่าเป็นก่อนที่ จะมี ประเทศไทยนี่เป็นสยามอยู่นะคะ สมัยก่อนนั้นเนาะเอาประวัติมาเล่าเท่าที่ทุกคนรู้เช่นกันนะคะ เราก็รู้ประวัติความเป็นอยู่ หรือว่าความเป็นประเทศไทยของเราว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เอา คุณความดีหรือคุณงามความดีของพระองค์ท่านสลักไว้ในใจเราจะทำ หน้าที่พลเมืองดีของเราอย่างเต็มความสามารถในการที่อยู่ในรัชกาลนี้นะคะ บ้านของเราก็คือนี่นะคะ วันนี้ฝนตกลินๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีทอดผ้าป่าที่วัดราชเจริญเนาะยังไม่ทันได้ ไม่คิดว่าจะได้ไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องเช็คเอาท์2ท่านเนาะ ก็ทำบุญกับเขาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โดยการร่วมปัจจัยถวายร่วมกองทุน บุญกฐิน ของ วัดราชเจริญนะคะ อันนี้ก็มีสาวน้อยมาอยู่ด้วยเหมือนเดิมนะคะ สาวน้อยเกาหลีนะคะ ก็จะปั่นจักรยานคันนี้แหละค่ะ คันนี้นะ มาอยู่กับเราแล้วก็พอสัก3วัน4วันเราก็จะทำความสะอาดห้องให้เขานะคะ ไม่ใช่ทุกวันเราก็จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนผ้า เป็น ผ้าเช็ดตัวให้วันละผืนนะคะ เพราะว่าการฝึกโยคะหรือการออกกำลังกายเนี่ยมันมีเหงื่อเยอะนะคะ แล้วเราก็บังเอิญช่วงนี้ เราก็ต้องตั้งใจนะคะทำความดีเพื่อให้ เกิด การกล่าวถึงนะคะ จริงๆแล้ว Common Bungalow ของเราเนี่ย เป็น ที่พักที่ราคาไม่แพงอยู่แล้วนะคะ ก็เลย บางคน อยู่กับเราแล้วรู้จักเราแล้วก็อยากอยู่ต่ออีกนะคะ ไม่คิดว่าอยากจะหนีไปหายไปไหนเนาะ อันนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนะคะ การที่เราได้ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสเนี่ย มันสามารถทำให้เราคิดปัญหาได้ แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คิดโครงการใหม่ๆในชีวิตเรานะคะสำหรับเรานี่โครงการใหม่ๆไม่ได้คิดอะไรคิดแต่อย่างเดียวว่าเราจะปรับปรุงในสิ่งที่เรามีเนี่ย มีอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปขวนขวายไปทางอื่นเนี่ยทำยังไงให้มันอยู่ได้ดีหรือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่มานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ยึดติดเราจะเปลี่ยนรูปทรงบ้านของเราให้น่าอยู่ขึ้นด้วยการใช้ ความคิดที่เรามีเนี่ยใช้กับชีวิตได้ยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นความ สุขความประทับใจของตัวเราเองด้วยนะคะ ที่เราอยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เนาะ ข้างบนเราไม่กล้าเดินขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยู่กัน แล้วเขาก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มสถานที่จอดรถนะคะ ถ้ามีรถเต็มอยู่ก็แสดงว่ามีลูกค้านะ ก็วันนี้ใบโพหล่นมา1กองนะคะ กวาดแล้วค่อยมาคุยกันนะคะ บางวันที่เราไม่กวาดเราก็อยากจะพิจารณา ความเป็นไปนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรยั่งยืนนะคะ ความอาฆาตพยาบาทไม่ได้ช่วยอะไรเราได้เลยเนาะ มันก็ทำให้ ทุกคนอย่าไปคิดนะว่าถ้าเราค้ากำไรนะคะ อยากจะเด่นจะดัง อยากมีหน้ามีตา อยากช่วยเหลือคนนะคะ แต่ว่าในสิ่งที่เราช่วยเหลือเราต้องการอะไรตอบแทน ถ้าเราต้องการความดีตอบแทนทำให้เขาอยากเห็น บุญคุณของเรา โดยที่เราช่วยเหลือเขา อันนั้นมันก็เป็นการต้องการให้เขาตอบแทนเรานะคะ แต่ว่าเวลาเราไปขอความช่วยเหลือจากใคร เราสัญญาว่าเราจะใช้หนี้เขาคืนเมื่อไหร่ก็ควรจะให้นะคะ ไม่ใช่ยืมแล้วขอลืมนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้เที่ยวไร่เที่ยวคือ มันคุยมันโทร มันเฟซคอลนะคะ มันไปหาดังญาติเลยเนาะ แต่พอได้ไปแล้วช่วยเหลือไปแล้วหายกิบเข้ากีบเมฆอย่างนี้ไม่ดีนะคะ อย่าทำเนาะ เพราะว่า สิ่งที่ทำนั้นมันจะเสียมิตรนะคะ ด้วยเงินที่เราไปเอาของเขามาเนาะ <coughs> อันนี้เราได้กับตัวเราเองนะคะ เราคุยบ่อยมากเลยนะคะ แล้วเราก็เสียเพื่อนไปด้วยนะคะ ทำให้เราไม่คิดถึงเขาไม่อยากจะคุยกับเขาเลยเนาะ เพราะว่า เราถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีหรอก แต่เขาก็ไม่หนีเขาก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่นี้มันเป็นวันดีของเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่ 23 ตุลาคม 2565 เนาะ แม่เราเสียชีวิตเมื่อ เผาไปวันนี้นะคะ เผาไปวันนี้เมื่อปี 2528 เดือนตุลาคมเช่นกันเนาะ เพราะว่าร่างกายแม่โดนน้ำแช่ไว้2 คืนนะคะ หรือคืนหนึ่งอย่างเงี้ยเอาไว้ไม่ได้นะคะ เพียงเรียกญาติมาไม่กี่คนก็เอาไปเผาตัวเราเองไม่ได้เผาแม่ด้วยซ้ำเนาะ อยู่กรุงเทพแล้วก็ทำงานอยู่เป็นเด็กทำความสะอาดอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทยของบริษัท MPAC หรือบริษัทPCS นะคะ หรือ ICS นี่แหละจำไม่ได้ลืมแล้วนะคะ เสื้อสีฟ้าแล้วก็มาเปลี่ยนจากเสื้อสีส้มเป็นสีฟ้าทีหลังเนาะ ก็เลยมีประสบการณ์ในการคุยเรื่องการทำความสะอาดน้ำยาทำความสะอาดเป็น supervisor ด้วยหลังจากนั้นมาเนาะเราก็ขยับขยายทำหน้าที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดเขาเรียกแม่บ้านนะคะ สมัยก่อนนั้นเนาะ ทำความสะอาดทุกอย่างเหมือนกับคนทำอยู่ในโรงแรมแล้วเป็นอาชีพที่เราถนัดมาจนถึงทุกวันนี้เลยเนาะไปอยู่เมืองนอกก็ยัง ไม่มีความรู้อะไรนอกจากทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เป็น งานนวดงานอะไรไปด้วยในตัวด้วยนะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังในฐานะของ คนที่ผ่านชีวิต การไล่ล่าอยู่เมืองนอกมาเนาะแล้วเราก็มาทำฐานะตรงเนี้ยให้มันเป็นโอกาสของเรานะคะ ว่าเราสามารถเก็บหอมรอมริบแล้วตั้งชีวิตอยู่ตรงนี้ได้ เพราะอายุขนาดนี้แล้วจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ ถ้ามันมองเห็น ไม่มากหรือเราไม่มีตัวช่วยนี่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะคะ เงินมันจะได้ไม่หลุดไหลออกจากกระเป๋าไป แต่ถ้าเราสู้เราจะทำทุ่มหมดเป๋าได้แน่นอน แต่ว่าภาระของเราจะเพิ่มขึ้น แต่สังขารร่างกายถ้าเราไม่ไหวเราจะไปนอนตอนตรงไหนดี ตอนช่วงที่เราลุยตะลุยงานนะคะ สู้อยู่กับบ้านอย่างนี้นะคะ ถึงเวลาหน้า high season เราก็คอยทำความสะอาดรับคนไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็จะเข้ามาหาเราอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างมีความ ประทับใจ อย่างมีความสุขในชีวิตอยู่แล้วเนาะ การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้เราได้ใช้ โอกาสของตัวเราเอง พิจารณาธรรมะธรรมชาติอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาหลายคนอาจจะเบื่อนะคะ ว่าทำไมพูดถึงแต่เรื่องนี้อย่างเดียวเลยพี่ซันญ่านะคะ จริงๆเรายิ่งพิจารณาเรายิ่งรู้นะคะ ว่าถ้าเรา ไม่โลภมากไม่เอาเยอะเกินไปนะคะ เรามีลูกค้ากลับมาหาเราตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้า อันไหนเป็นโปรโมชั่นเราก็บอกว่าช่วงนี้โปรโมชั่นนะ มันลดราคาอย่างนี้นะคะ แล้วราคาปกติเป็นอย่างนี้เราก็เล่าสู่เขาฟังไปนะคะ เขาก็แฟร์ๆกับเราอยู่แล้วเนาะ เราก็แฟร์ๆกับลูกค้าโดยที่เราไม่ได้ หลอกหน้าหลอกหลังนะคะ อันนี้การที่เราเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เราไม่มีสถานที่ใหญ่นะคะ แต่ถ้ามีสถานที่ใหญ่ๆ เราก็สามารถที่จะดึงรั้งลูกค้ามาด้วยการที่มีบริการคนงานไว้ติดขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ เราชีวิตของเราเราอาจจะใช้ชีวิตอย่างนี้ไปอีกพักใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเราพอใจแบบนี้แล้วนะคะ